ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
อ้าวเพื่อนสิงไปไหนอะ
ของดีของดีไอ้สิ่งไปรับแม่ เดี๋ยวคอปเตอร์แถมเนี่ย
อ๋อ
ใช่
งออะไร
อ้าว เราออกไม่ได้เหรอ
กูถามงออะไรอะกูไม่ได้บอกว่าไม่ได้กูแค่ถามว่ามึงมึงอ๋ออะไร
แล้วนอนไหนอะ
อันนี้ใครเอ่ย X X ที วี
เอทีวีคือคนดูจากทางบ้านฮะ
อ๋อคนจากช่องแชท
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีสวัสดีครับ
ไอเตอร์ไม่นอนบ้านครับทุกคน
Choose your agent.
เอ้าอะไรเนี่ย
Not an option.
เหี้ยนี่
ไอ้มอสไอ้มอสพูดบ่อยจนเริ่มสงสัยแล้วอยากถามอะจนแบบ คันปากอยากถามอะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้หรอกมืดมันไม่มีอะไรหรอก
เอ้ยเอาเอาเป็นว่าเพื่อนมืดคิดว่าไม่มีอะไรเหมือนกันครับแต่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เตอร์ต้องไปถ่ายงานเช้าเลยต้องไปนอนที่ที่มันใกล้
อ๋อ
ที่ที่จะไปถ่ายงาน
อ๋อ
อืม
ใกล้ๆบางนาดิ
แต่ไม่ได้นอนบางนา
<laughs>
เฮ้ย
แล้วแล้วกูกูจะได้เจอมึงที่ทำงานปะ
อืมไม่น่าจะเพราะว่ากูน่าจะไปถ่ายงานเลย
น่าจะเพลียใช่ไหม
โอ้โห
ไปไปถ่ายงานไปถ่ายไปถ่ายงาน
ไม่ก็หมายหมายถึงเพลียไงแบบกลับมาก็เพลียก็กลับบ้านเลยอะไร
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไปถึงว่าพรุ่งนี้ตื่นมาไอ้มอสมันจะถามว่ามันจะได้เจอตอนเช้าไหม
อ๋อ เพื่อนไม่นึกถึงตอนเย็นไงโทษทีโทษที
My reflection is here.
โทษโทษทีได้พูดให้มันกำกวงโทษทีคอปเตอร์
You.
มันมันรู้มันมันทำทรงแต่แต่ไม่ทำทำมาบอกว่าเออเออมืดไม่รู้ไม่รู้
เออ เอ๊ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยแต่เตอร์มันไม่เหนื่อยหรอกมอสปะ
ไม่เหนื่อยคอปเตอร์อึดจะตาย
เรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
ก็คอปเตอร์เป็นนักกีฬาใช่ไหมล่ะออกกำลังกาย
<laughs> ไม่
<laughs> นักกีฬา
อ่ะตอนตอนตอนนักกีฬาก่อนตอนตอนเรียนเตมืดเคยเห็นเต้ยเล่นกีฬาปะล่ะ
ฟุตบอลไงฟุตซอลไงที่เคยเตะตอนเที่ยง
ไม่ ไอ้มืดมันมันนักกีฬาจริงนักกีฬาในร่มอ่ะไอ้เหี้ย
ฟุตซอลไม่เล่น เออ
สนุกสนุก เคยเห็นอยู่คอปเตอร์
สนุกก็ไม่แทงด้วยไม่แทงด้วยสนุกอ่ะ
โอ้ย สนุกจริงแทงไม่หยุดเลยตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นแรมมาละ
เรามาช่วยเรามาช่วย
เพราะว่าเพราะว่าอยู่แล้ว
Spike planted.
เดี๋ยวหน้าดันมาครับ
ไอเตอร์เอาโซโซว่ากับกูก่อนดิ
อันนึง
โอ้โห
เร็วมาก
สวยครับ
อุ้ย
One enemy remaining.
อยู่ซีทีซีทีซีที
I'll find you. Last player standing.
หกสิบพี่หกสิบหกสิบ
สุดยอด
เฮ้ยเตอร์ยังเอาอ่ะทีนี้กูแมนซาก้า
เออคิดนิคุแมนซาก้า
ต้องเน้นนะฮะ
<laughs>
กีฬาในร่มผ้า
ไม่ใช่
<laughs>
กูแก้ผ้า
Blocking movement.
โอ้ย
Hawk out.
ไซเฟอร์แปดสิบ
มีมีฮิวไหม ขอขอฮิว
อื้อหือ
ใครคอปเตอร์ใคร
โอโอเมโอเมนลบลบร้อยหนึ่งลบร้อยหนึ่งโลแล้วโอเมน
รับทราบรับทราบรับทราบ
อยู่แรมอยู่แรม
Spike planted.
โอเคสวย
เอาในไซส์สองเลย
โอ้ยยิงโดนดีแท้
แปลก
แปลก
ห้านัดปื้มมาได้
ๆโอ้โหปึ๊บสิบแปด สวย
ๆโอ้ยเกือบเหมือนกัน
damage เท่าไหร่มืด
สิบแปด
<laughs>
มี TikTok ไหมอืมมีครับแต่ผมไม่ค่อยได้ลงนะ TikTok เดี๋ยวนะเอ่อชื่อชื่อเหมือนกันเลยครับฮัตชิวแต่ไม่รู้ว่าชื่อเหมือนใน stream หรือว่าชื่อเหมือน
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยใช่ปะอ๋อภาษาไทยฮัตชิวเลยครับใน YouTube นะครับ
ช่องช่องมืดจริงไหมเนี่ย
ช่องใครมาเนี่ย
<laughs>
บี
รับทราบเฮ้ยไหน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 ว่าจะไปกดฮอนไม่ใช่ครับโอ้โหแล้ว
Spike down
แล้วโดนนะแล้วโดนฟรีนะ แล้วหลบหมดหลบหมด
โอ้ย
เข้าแล้วเหรอ
เอ้า
ไม่กูออกไปหามันแต่แม่งอยู่ใน smoke พอดี
อยู่นี่พีเตอร์พีเตอร์ดัน
เลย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 คอปเตอร์
อุ้ย
สวยครับสวยครับโอ้โหยิงจนกระสุนหมดอะ
พี่มืดต้องเล่นพี่มืดเล่นเลย
One enemy remaining.
โอ้ย
ครับ
Spike down
พี่มืดเก็บ op ผมพี่มืดเก็บ op ผม
ไหนวะ
ก็มีหมา
ระวังไม่รู้กลางหรือเปล่านะพี่เลส
พี่เจอพี่เจอ
สู่
สวย
ครับ
อย่า
สโมกกลาง
กลาง
นั่นเข้ามิดนะ
ผมดู B main
โดนหนึ่งครับ
B main มี Reyna ครับ
ไอ้หนูไอ้หนู
เฮ้ยมีตัววิ่งมีตัววิ่งลงน้
ผมล็อกอยู่
ได้ครับ
มี Reyna อยู่กับผม
เลย
Spike down mid.
Reyna กับ Sova อยู่กับผมเลยอ๋อ Reyna ไปนู่นละ
สไปดาวสไปดาว
One enemy remaining.
ยิงให้
ำอ๋อโอเค
สบายสวยครับ
ยัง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 เอ้ยโหอยู่เนี่ยเต็มเลยอ๋อหัวกูหัวกู
เข้าไปแล้ว Sova Sova ขึ้น ramp แล้ว
เฮ้ยมันเข้าหนุนมันเข้าหนุนกับดักทำงานครับ
แปดสิบ Cypher
Enemy remaining.
Heaven พี่ heaven
โอ้สวยครับ
<laughs> กูวิ่งหนีก่อนเลยอะ
Push a button. Save the day.
โอเค เอเหมือนเดิม
แม่งจังหวะขึ้นสโคปพี่ลงหลังนะ
โอ้โห
One enemy remaining. My ult is ready.
อยู่ใน site
เฮ้ยโอ้ย
สวยแล้วพี่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
กูเนี่ยเช็คอะไร ไอ้มอนไม่เก็บลูกออฟอ่ะ
เอาเลย
สมบัติเฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว
สี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัว
เหี้ยอะไรเต็มเลยก็มันมองหมดเลย
โอเค
มีอีกนะ
โอ้โห
อืมให้กูคมให้กูคม เดินยิงเข้าหัวกู
ไหวมั้ย
One enemy remaining.
Yeah.
เข้า site มาแล้วนะพี่ Cypher เข้า site มาแล้ว Cypher เข้า site แล้ว
อู้หือไอ้ Omen ไอ้อยู่ดีก็คมเนาะ
เฮ้ย ไม่โดนเหรอ What ไม่โดนเลย
ไอ้นี่เปล่า เอามืดมีอีกมีอีก
Spike down A.
ไปได้ปะน่ะเฮ้ย
ได้วะ
Yo, what's up, bro?
ได้เอ้ย
แม่งเอ้ย
ลอง
แล้วทำไมพี่ขังตัวเองแบบนี้
มันรอดได้เหรอชิวๆเลย อุ้ย สวย
Where is everyone hiding?
อืม
ฮะ Spectre
ผมเหลือเจ็ดเนี่ย
อ๋อ Heaven
สวยครับ มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวว่ามอส
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยทีที
พี่โอเมน
โอเมนอะโอเมนสามสิบแล้วอยู่ข้างบน
อืมกูยิงไปหกสิบ
One enemy remaining.
โลจัดเลย
นี่ซีทีพี่ย้ายย้ายไปบีเลย
Spike planted.
แม่งอยาก
ยังไม่ไปอีก
แม่งเหนียวชิบหายเลยผมมาเดินเช็คนู้นมันจะไปแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยมาแล้วเอ้ยโผล่หัวมาเมื่อกี้
Last player standing.
สี่สาม
แอบเลยมืดแอบเลย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยังไงมันก็ไม่รู้ มันไม่คิดหรอกว่า
เดี๋ยวมันจะโดดลงมาพี่
เราจะแอบตรงเนี้ยมันไม่คิดหรอก
เดี๋ยวมันจะโดดลงมา
มันโดนพี่เลยอะมันโดนพี่เลยอะ
อุ้ยแล้วกำแพงพี่แตกพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินเลยมืด
เคยรู้จักว่าเหลี่ยมโจร
มันยังไม่กู้มันยังไม่กู้พี่รอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
Who needs equipment?
อ้าวเพื่อนเอ้ยหาเรื่องนี่หว่าโอ้โห
บังกูกันหมดเลยมองไม่เห็น
อืม Reyna Reyna mid นะ Reyna mid
ขอขอขออยู่ได้ไหม
ได้ได้เตอร์เดี๋ยวเพิ่งจัดการให้
Last player standing.
ผมลืมเช็ค
เรียบร้อยหน้ามืดไปแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เออกูโดนบังอ่ะ
ใครบังวะมอส
ใครบังพี่
โอ้ทุกคนเลยที่กระโดดเข้าไปตอนแรก
ไม่เกี่ยวนะกูอยู่ข้างหลังมึงนะเพื่อน
ผมก็อยู่หลังพี่ตอนแรก
ใช่ใช่
โอ้โห
กูกูอยู่หลังมึงตลอดเลย
ไอไอไอสีเขียวๆกับไอชายเสื้อสีขาว <laughs> mid frame อ่ะกูโดนยิงหัวกูยังไม่รู้เลยแม่งอยู่ไหน
ใช้เสื้อสีขาวก็พี่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่
ทำไมพี่มืดพี่มืดทำแบบนั้นนะ
Where is everyone
สวยเลยปื้มแจ๋วเนี่ย
ในไฟ
เราเราไปไป
ยกปะล่ะ
ไปบีป่ะ
อุ้ยเลดเลดเลดแม่งดักทางอยู่นะ ตรงซีทีระวัง
อุ้ยอื้อหือ
Spike down B.
มันวิ่งมาไวจัด
Ten seconds left.
สุด
ข้างล่าง
Player standing.
เฮียเลสจะเอ็ด
ๆไม่ให้ไม่ให้
อย่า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 ขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้น
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
วายวาย
ปัดนะโอ้โหตกตก
Spike
ให้มันนะมอส
มิดมีตัวนะพี่
โอ้โห
Player standing.
I know exactly.
คือคือมึงรู้ดีแหละขนาดนั้นปะ
โอ้โห
โอ้โห timing ชิบหาย
ปอดดีจัดเอ้ย เออ
ห้าห้า
เสร็จแล้วเป็นเสร็จแล้วโอ้โหเอาจริงมันเอาจริง
Spike down A.
Ultimate is where is everyone hiding? Reload.
ในไซหนึ่ง
โอ้โหแปดสิบ
Enemy remaining.
เฮ้ยเอ้ยเอามาแล้วอื้อหือ
Cutting their vision.
ลงมาหลังพี่
ไม่รู้มันไม่รู้
อืม
เยอะมันให้โคตรคมอ่ะ
ของจริงของจริง
เอาแม่งก่อนเลยไซเฟอร์เนี่ย
สวยไหม
คมเหรอหืมเล่นยากอะเนี่ย
ผม
ย้ายเลยย้ายเลย
เราจะเดินเข้าไปเลยนะ
ตายไป
เตอร์เตอร์ย้ายตามเพื่อนไป
Blocking movement. Pull them to their grave. Nothing there.
Heaven
One enemy remaining.
ตัวว่าอยู่นี่ซีที
รับทราบรับทราบครับ
ผมมีกล้องอยู่เอ้ย ซี ที พี่ข้างล่าง
ล็อก
ยังอยู่ข้างล่างเลยล่างลึก
สวยครับ
Attackers win. Okay, time for coffee. My treat.
จับริเวอร์แล้วยิงได้เลยว่ะปื้ม
ผมก็จับน้ำแข็งแล้วยิงได้เลย
ใช่ป่ะเสือเสืออยู่ป่ะเนี่ย
อยู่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 
มามามาเดี๋ยวพี่บอก